เริ่มต้นข่าวแรกกันด้วยประเด็นร้อนนะคะ กรณีที่ไปตรวจสอบพบลัทธิประหลาดนะคะ ในพื้นที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ไปเจาะเกาะติดเรื่องนี้กันค่ะ กับคุณชนะชัยแก้วผาง
ช่วงเจาะเกาะติด
ร่างศพผู้เสียชีวิต 11 รายที่ลัทธิประหลาดในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้อ้างว่า รอประกอบพิธีกรรมขึ้นสวรรค์ ถูกตำรวจและเจ้าหน้าที่ช่วยกันขนลำเลียงออกมาตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ครับคุณผู้ชมครับบ้านบางหลังก็จะมีศพเก็บไว้นะครับ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่า จะเก็บไว้เพื่อบูชา แล้วก็เป็นการทำพิธีกรรมขึ้นสวรรค์นะครับ ว่าอย่างนั้นก็คงจะต้องให้ใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ แต่ว่าบ้านก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ เป็นกระท่อม แล้วบ้านหลังนี้นะครับก็จะเก็บศพไว้ในโรงนะครับ ซึ่งอยู่ทางหลังบ้าน แบบนี้นะครับคุณผู้ชม
แล้วน้ำที่ท่วมขังเนี่ยมันตัดขาดถนน ใช้ถนนกันไม่ได้ก็ต้องใช้เรือกันนะคะ แต่ว่าเหมือนจะมีข่าวดีนิดนึงเพราะว่าสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้น มวลน้ำไม่ขยายวงกว้างนะคะ คุณชนะชัยแก้วผางมีรายงานสดเข้ามาค่ะ
เชิญเลยครับคุณชนะชัยครับ
ครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่เทศบาลตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับด้านหลังของผมคือจุดที่เมื่อวานนี้พวกเราพาคุณผู้ชมไปสำรวจกันนั่นก็คือพื้นที่ของโรงเรียน หอพักแล้วก็ บ้านจัดสรรที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้ปริมาณน้ำนั้นทรงตัวนะครับแต่ก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆจุดที่เราอยู่ก็คือชาวบ้านนั้นพยายามนำกระสอบทรายมากั้น
เปลี่ยนบรรยากาศเช้าๆแบบนี้
ค่ะ
มาเจอกับหนุ่มหน้ามนคนอีสาน ขวัญใจแฟนๆกันหน่อยดีไหมคะ
คุณหินชนะชัยแฟนๆคุณหินต้องตื่นเช้าขึ้นมานิดนึงนะวันนี้มาเจอกันเช้าหน่อย
อันนี้เขาเรียกผีตาโขนสาวครับ พอใส่หน้ากากปุ๊บเห็นบอกต้องฟ้อนเลย
ใช่ค่ะ
ลองใส่ให้ดูหน่อยครับ ปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่จริงๆผู้คนนับหมื่นแห่ร่วมงานอย่างคึกคักรวมถึงทีมข่าวของเราด้วยที่มาม่วนซื่นโฮแซลกับชาวบ้าน
เอาช่วงนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะพาไปคลึกครื้นกับคุณหินชนะชัย
วันนี้จะไปไหนเนี่ย
วันนี้ยังอยู่ที่เลย
เรือหางยาวของพ่อทองอินทยานสู่แม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวและกว้างใหญ่ แต่ก่อนจะเริ่มผมขอบูชาทั้งเรือและแม่น้ำโขงก่อนนะครับถือว่าเป็นการแสดงความเคารพตามความเชื่อ อย่างเรือนี้เขาก็ถือบูชาการออกหากินแต่ละครั้งเขาก็ต้องกราบต้องไหว้ต้องบูชานะครับคุณผู้ชม เห็นน้ำแบบ นิ่งๆแบบนี้ไหลเอื่อยๆแบบนี้ด้านล่างเนี่ยน้ำไหลเชี่ยวนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะเราต้องใช้เรือเนี่ยบังคับทิศทางไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีเรือของพวกเราก็ไหลตามน้ำมาเกือบถึงจุดที่ขึ้นเรือกันแล้วครับ
เช้านี้วิถีอีสานวันศุกร์แบบนี้ค่ะ ต้องเจอกับคนนี้เลย หนุ่มหน้ามนคนอีสานคนดีคนเดิมของเรานะคะ คุณหินชนะชัย อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานวันนี้เนี่ยไปทำอะไรกันรู้ไหม
ทำอะไรครับ
ไปดูพี่ๆชาวนาเนี่ยเขาไถคราด
ตามมาเร็วตามมาเร็ว เนี่ยปลามันก็จะขึ้นตรงแถวนี้แหละครับ ตรงที่มันปั่นโคลนขึ้นมานี่แหละถ้าบ้านเขาเอิ้นว่าปลาเข็งแต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้นว่าปลาหมอครับ
พรานเขียวขับรถไถเวียนไปมาตามทุ่งนาในตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคาม ส่วนผมและคนอื่นๆก็ตามจับปลาและปูที่โผล่ขึ้นมา
ปลาขี้คลาดหรือปลาขี้ไถนั่นเองนะครับก็จะหากันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าในช่วงที่ปลาเยอะเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พื้นที่รอการไถเนี่ยมันเหลือน้อยชาวบ้านว่าอย่างนั้นก็ต้องลุ้นกันว่าจะได้ปลาเยอะมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมเองก็ไม่กล้ารับประกันนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ปลาช่อนตัวใหญ่ครับคุณผู้ชมนี่ก็คือตัวใหญ่แล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่นะครับ ปลาช่อนที่ชาวบ้านเรียกว่าใหญ่แถบนี้ก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอาสวัสดีกันได้ไหม สวัสดีกันนะ แต่ก่อนก็เคยเลี้ยงควายอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ขี่มัน ควายเนี่ยจะเชื่องเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับก็ใช้ ควายเนี่ย เป็นตัวลากเกวียนนะครับมันคือวิถีชีวิต ดั้งเดิมของชาวอีสานโอ้โห ต้องใช้แรงพอสมควรนะเห็นพ่อทำนี้มันไม่ง่ายเลย โอ้ อ๋อมันเลี้ยวได้เลยใช่ไหมพ่อไม่ต้องกำคลัตช์ใช่ไหม อ๋อก็วนไปเรื่อยๆ โอ้โห เราก็จะคลาดนานะครับคุณผู้ชมนี่คือขั้นตอนของการคลาดนานะ คลาดเพื่อให้มันเรียบ ให้พื้นดินมันเสมอกันนะครับ ให้มันเป็นตมเป็นเลน อันนี้คือระดับช้าๆนะครับแบบ slow slow ยังไม่สามารถเร็วได้เพราะผมก็ไม่ได้ทั้งใช้แรง ทั้งตากแดด นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวนา กว่าจะได้ข้าว ไปขาย แต่ก็ยังบอกแล้วครับว่าราคาข้าวมันถูกมาก โอ้ เป็นผมนี่ก็เวียนหัวเหมือนกันนะ <laughs> โอ้แค่เดินตามนี้ก็เวียนหัวแล้วเนี่ยโอ้ไหนจะต้องมองที่ เครื่องปั้นที่กำลังปั้นด้วยเอา โอ้โห มันไม่ได้สนุกเหมือนรำวงนะครับคุณผู้ชมรู้ครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนั่นแหละที่เขาอยากหากิน ในช่วงฤดูกาลเริ่มทำนานะครับ ทำไมผมไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาได้กันเลยอ่ะ
บ่ได้อีหลี